สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ช่องชาลีมังกี้ Channel สิมาบอกเคล็ดลับเฮ็ดจั่งใดให้อั่นแปรงเราทาสีแล้วมันบ่แข็งจั่งซี้นี่บ่ต้องไปล้างน้ำมันสนน้ำมันเบนซินนี่นี่แข็งจั่งซี้เราทาสีแล้วเรานี่เราแช่น้ำไว้ครับนี่แช่น้ำไว้นี่นี่อันนี้ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วยังคือเก่าอยู่ <laughs> ยังนิ่มอยู่นี่คือกันนี่ นี่ตัวนี้ทาสีนี่ละสีน้ำมันนี่ละทาแล้วเราก็เราก็จุ่มใส่น้ำอันนี้ผมทาบนแล้วนี่นี่อันแล้วเนี่ยอันนี้ อันนี้รู้สึกว่ามันมันสิโดนแล้ว แต่ผมก็เอาน้ำเปล่าเขานี่ละน้ำเปล่าๆเขานี่ละนี่ นิ่มมันสิบ่เป็นจั่งซี้นี่เคล็ดลับง่ายๆพี่น้องเอ้ยเราบ่ต้องเอาน้ำมันสนน้ำมันเบนซินล้างอิหยังดอก เอาแช่น้ำมันแช่น้ำธรรมดานี่แช่ไว้ได้โอ้ยโดน ของการเอาแปรงมาแช่น้ำนี่มัน ผมว่าผมใช้ยามไหนผมก็ใช้ใช้แล้วก็ถิ้มใส่กระป๋องน้ำไว้สามมื้อสี่มื้ออาทิตย์หนึ่งเราก็จั่งอันนี้เราก็จั่งเอามาทาอีกก็ได้อ่าง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆเด้อครับ เด้อสิติดตามสิกดไลค์กดถูกใจให้ ช่องน้อยๆได้มื้อละคนสองคนก็ยังดี มีกำลังใจครับ ขอบคุณหลายๆครับ